เจ้เค็ง เจ้จารุวรรณ นะฮะ เป็นตัวแทนของทางท่านประธานรับองค์ไท่จือเอีย ฝากดวงเสริมบารมี ขอพรขอบารมีจากคีกง และองค์เจ้าพ่อแป๊ะกง พร้อมกับไซทีอุโจ้หลุ่ยอิมยี่ และกวงอิมปอศักดิ์ จุยเจ้งซิงประทานพรให้ท่าน ทั้งสองครอบครัว เสียตุยจอตุยยงหัวตัวปู้กุย เฮงเฮงรวยรวย
มั่งมีศรีสุข อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง กินแก่กินแก่ วัดไซตัวทำเฮงอ้าง เฮงเฮง รวยรวย
สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ใช่ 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 ตบมือดังๆ สักครั้งนะครับ ตบดังๆ ขอให้รวยเยอะๆ นะจ๊ะ